สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดใจครั้งแรก เล่านาทีแตงโมนิดาเคลียร์ใจทุกปมกับโตโน่ก่อนเสียชีวิต ยังคงสร้างความโศกเศร้าเสียใจต่อเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นอย่างมาก สำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา วัย สามสิบแปด ปี ที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและเสียชีวิตในครั้งนี้ ทุกคนต่างตั้งข้อสงสัยว่ามีเงื่อนงำ มีพิรุธหลายอย่าง ล่าสุดแก๊งเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาอย่างแอนนา ฮิปโป และก็พุดเดิ้ล ได้ออกมาเล่าเรื่องราวของแตงโมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่ามีความปรารถนาที่อยากได้ อยากมี อยากเจอ และแตงโมทำสำเร็จหมดเลย ซึ่งแตงโมนิดามีโอกาสได้เจอกับโตโน่ภาคิน พร้อมกับเคลียร์ใจซึ่งกันและกันไม่เกิน สาม เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพื่อนสนิทของแตงโมนิดาได้เปิดใจกับนิกกี้ณฉัตร ทางช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรว่า แอนนาเล่าว่าก่อนหน้านั้นแตงโมมีเรื่องโตโน่ติดค้างอยู่ในใจ ว่าโตโน่ไม่ได้มางานของพ่อโส มีอยู่วันหนึ่งล่าสุดไม่นานมานี้เอง ฮิปโปก็ได้เล่าต่อว่าไม่เกินสามเดือนแตงโมมาสวอป แต่วันนั้นแปลกแตงโมแต่งตัวดีเลย ปกติเวลาสวอปก็ใส่ชุดนอนแล้วก็มาเลย แต่เนี่ยแต่งตัวดี สิ่งที่เราหันไปเจอก็คือโตโน่นั่งอยู่แล้วลงรถเจอเลย และเขาได้พูดคุยกัน เคลียร์ปมโดยโตโน่พูดว่า ยินดีด้วยนะกับรักครั้งใหม่นะโม ส่วนแตงโมก็บอกว่า เช่นเดียวกันนะพี่ เขาได้ทักทายในช่วงสุดท้าย แอนนาเล่าต่อว่าเขาได้เคลียร์ทุกปม เขาไม่น่าจะมีอะไรห่วง นอกจากนี้ฮิปโปยังได้เล่าต่อว่า แต่เขาแค่มีฝันบางอย่างกำลังจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักที ก็คือร้องเพลง กำลังติดต่อชินมาช่วยทำเพลง พุดเดิ้ลพูดว่าเขามาปรึกษา บอกว่าเราร้องเพลงเพราะ เขาอยากทำ YouTube ทำ เอ็ม วี แต่เกิดเรื่องเสียก่อน ปิดท้ายด้วยแอนนาเล่าต่อว่า แตงโมเคยพูดไม่อยากให้ตายแล้วมาชื่นชม อยากให้มองที่ผลงานที่เขาทำมาตั้งแต่เริ่มจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ komchadlu อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ